สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ล่าสุด Volvo Car ประเทศไทยได้ประกาศจำหน่าย Volvo C40 และ XC40 Recharge Pure Electric Twin Motor เจเนอเรชั่นใหม่ ที่ให้ทั้งระยะทางการขับขี่และความเร็วในการชาร์จที่มากขึ้นกว่าเดิม และสำหรับสิ่งที่แตกต่างของ C40 Pure Electric Twin Motor รุ่นปี 2023 ก็จะมีดังนี้ครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่จากเดิม 78 กิโลวัตต์อาวเพิ่มเป็น 82 กิโลวัตต์อาวระยะทางการวิ่งสูงสุดจากเดิม 418 กิโลเมตร เพิ่มเป็น 535 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ระยะทางการวิ่งสูงสุดจากเดิม 450 กิโลเมตร เพิ่มเป็น 645 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จ DC จากเดิม 150 กิโลวัตต์ เพิ่มเป็น 200 กิโลวัตต์ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบ Pixel LED ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 19 นิ้ว ส่วนรายละเอียดออปชันของ Volvo C40 Pure Electric เวอร์ชันไทยที่ใส่เข้ามานั้น ก็จะได้แก่ระบบเบรกด้านหน้าหลังแบบดิสเบรกช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Spring Strut ด้านหลังเป็นแบบ multi-link ชัสซีแบบสปอร์ต ระบบไฟหน้าปรับสูงต่ำแบบอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟสูงพร้อมปรับมุมส่องสว่างอัตโนมัติ ไฟท้ายแบบ LED ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าโดยไม่ต้องใช้มือ สำหรับในด้านขนาดและมิติตัวถังของ Volvo C40 จะมีความยาว 4,431 มิลลิเมตร กว้าง 1,850 มิลลิเมตร สูง 1,582 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,702 มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระด้านท้าย 413 ลิตร ซึ่งเมื่อเทียบกับ XC40 ก็จะพบว่า C40 จะยาวกว่า 6 มิลลิเมตร แคบกว่า 13 มิลลิเมตร และเตี้ยลง 70 มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อก็จะเท่ากับ XC40 โดยที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็จะมีความจุน้อยลง 47 ลิตร อันเนื่องมาจากตัวถังจะเป็นแบบ SUV สไตล์คูเป้นั่นเองครับ ส่วนภายในห้องโดยสารจะมาในโทนสีดำ พร้อมกับระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมควบคุมอิสระซ้ายขวา แป้นเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัย Paddle Shift หลังคากระจก Panoramic Sunroof เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง แท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย พร้อมระบบเชื่อมต่อแบบไร้สาย มาตรวัดแสดงผลแบบดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้ว ฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียง Hey Google ระบบเสียงจาก Harman Kardon พร้อมลำโพง 13 ตำแหน่ง แบบซับวูฟเฟอร์ ส่วนในด้านขุมพลังการขับเคลื่อนก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ที่ให้พละกำลังสูงสุด 408 แรงม้า ที่ 4,350 ถึง 13,900 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 660 นิวตันเมตร ที่ 4,350 รอบต่อนาที พร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุ 82 กิโลวัตต์อาว พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยตัวรถจะมีตัวเลขเคลมจากโรงงานที่ระบุว่าจะมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 4.7 วินาที และสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมกับสามารถวิ่งได้ทางไกลสูงสุด 540 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP และ 650 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ครับ ขณะที่ในเรื่องของการชาร์จไฟ การชาร์จด้วยกล่อง wall box ด้วยไฟกระแสสลับ AC จะให้กำลังการชาร์จ 11 กิโลวัตต์ โดยชาร์จจาก 0 ถึง 100% จะใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง ส่วนการชาร์จแบบ supercharge ด้วยกระแสตรง DC Fast Charge จาก 0 ถึง 80% จะใช้เวลาประมาณ 37 นาที ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยก็จะมากับกล้องมองภาพขณะถอยจอด เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหน้าและด้านหลัง ระบบป้องกันเมื่อเกิดการวิ่งตกถนน ระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติแบบแปรผัน ฟังก์ชันหยุดและออกตัวโดยอัตโนมัติ ระบบป้องกันการชนพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับรถ คนบนถนน จักรยาน และสัตว์ใหญ่ พร้อมฟังก์ชันหยุดรถอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อรถตัดผ่านขณะถอยหลัง และกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาเป็นต้น สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ C40 Recharge Pure Electric Ultimate Twin Motor ที่เป็นการนำเข้าทั้งคันจากประเทศจีน ได้เปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่ 2,790,000 บาท โดยมาพร้อมกับ Volvo Care Package VPSP Pro ได้แก่การรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร ฟรีค่าบำรุงรักษานาน 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนาน 5 ปี และการรับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร เป็นต้นครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ